ส่วนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้าหลังจากที่วันศุกร์เราได้เห็น Black Friday ไปแล้วนะคะ ตลาดหุ้นนั้นปรับตัวลงไป สามสิบ กว่าจุด แต่ก็เป็นไปตามทิศทางของตลาดหุ้นทั่วโลกที่ร่วงลงแรงค่ะ โดยบรรดานักวิเคราะห์นั้นก็คาดการณ์ว่าในสัปดาห์หน้าตลาดหุ้นไทยจะยังปรับลดลงอย่างต่อเนื่องจากแรงเทขายของนักลงทุนต่างชาติ ด้วยความกังวลในเรื่องของปัญหาหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นในยุโรปและปัญหาหนี้ของสหรัฐค่ะ นางสาวมยุรีโชวิการนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชน กล่าวในงานสัมมนาเรื่องวิพากษ์นโยบายรัฐบาลยิ่งลักษณ์หุ้นไหนควรลงทุนหุ้นไหนควรหลีกเลี่ยง ว่าตลาดหุ้นไทยยังมีโอกาสในการปรับลดลงต่อเนื่องจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา และคาดว่าสัปดาห์หน้านักลงทุนต่างชาติยังคงขายต่อเนื่องสุทธิประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท จากที่ผ่านมาขายสุทธิ สี่พัน ล้านบาทเนื่องจากได้รับผลกระทบจากปัจจัยลบทางเศรษฐกิจในต่างประเทศทั้งสหรัฐและยุโรป ส่งผลให้นักลงทุนเริ่มเทขายทำกำไรออกมา นอกจากนี้ยังเป็นผลจากผู้จัดการกองทุนต่างๆทยอยขายหุ้นเพื่อนำเงินคืนผู้ถือหน่วยลงทุน ทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาปรับลดลงแรงตามดัชนีดาวโจนส์ แต่คาดว่าคาดว่าในการประชุมของสหรัฐวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ มีโอกาสที่สหรัฐจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเชิงปริมาณรอบ สาม หรือ QE3 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ จึงน่าจะทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นได้ โดยมองเป้าดัชนีหุ้นไทยในปีนี้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ จุดค่ะ
สำหรับนโยบายรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เน้นการบริโภคในประเทศเป็นหลักนะครับ เช่นนโยบายค่าแรง สามร้อย บาท การขึ้นเงินเดือนระดับปริญญาตรีเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และโครงการรับจำนำนั้น ตอนนี้ก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ เพราะว่าเศรษฐกิจโลกทั้งสหรัฐและยุโรปยังมีปัญหาจึงต้องพึ่งพาการบริโภคในประเทศมากขึ้น แต่หลีกหนีปัญหาเงินเฟ้อไม่ได้เช่นกัน ส่วนนโยบายบาทแข็งจะทำให้เอกชนกลับเข้ามาลงทุนในโครงการขนาดใหญ่มากขึ้น รวมทั้งเป็นโอกาสในการลงทุนเครื่องจักร ขณะที่นโยบายลดภาษีนิติบุคคลจะส่งผลดีต่อบริษัทจดทะเบียนเนื่องจากจะมีกำไรเพิ่มขึ้นครับ
นะคะแล้วก็คงจะขายต่ออีกเหมือนกันนะคะก็น่าจะเป็นจันทร์อังคารคงจะเห็นการขายต่อนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าสัปดาห์หน้านะคะคงจะมีประเด็นในเรื่องของตัวการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือว่าการประชุมเฟดในคืนวันอังคารที่ เก้า สิงหาคม ถ้าได้เห็น คิว อี สอง QE สาม นะคะก็คือมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบสามขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะทำให้บรรยากาศตลาดลงทุนนะคะในส่วนของตัวทั่วโลกคงจะมีการ rebound กลับกันขึ้นมาได้ตลาดไทยก็น่าจะเห็นการ rebound กลับกันขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกัน
คุณมยุรีนะครับยังบอกด้วยว่าช่วงนี้นักลงทุนควรจะหลีกเลี่ยงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเมือง เช่นกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง เนื่องจากหลังเลือกตั้งได้มีการปรับตัวขึ้นมามากแล้ว ซึ่งนักลงทุนควรจะเลือกลงทุนเป็นรายตัว โดยเฉพาะหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับ เช่น เอส ซี เอ ไอ เอส และไทยคม เนื่องจากหลังวันที่ สี่ กรกฎาคม หุ้นการเมืองบางตัวปรับตัวลดลง เพราะไม่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับ ส่วนกลุ่มที่น่ากังวลก็คือกลุ่มส่งออกครับ โดยเฉพาะกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เพราะต้องแบกรับกับต้นทุนค่าแรงที่เพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันนโยบายลดภาษีนิติบุคคลกลุ่มส่งออกนั้นไม่ได้ประโยชน์ เนื่องจากส่วนใหญ่ได้สิทธิพิเศษจาก บี โอ ไอ อยู่แล้วครับ
ด้านนายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.เอเชียพลัสจำกัดมหาชนมองว่าช่วงที่ดัชนีหุ้นไทยปรับลดลงอย่างหนักถือเป็นโอกาสในการเข้าช้อนซื้ออีกครั้งโดยคาดว่านักลงทุนต่างชาติจะกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยต่อเพราะสหรัฐน่าจะมีการออกมาตรการ QE3 และทำให้เงินทุนไหลกลับมายังตลาดเอเชียประกอบกับนักลงทุนได้เห็นหน้าตาของครม.ชุดใหม่แล้วทำให้ไม่มีแรงกดดันด้านการเมืองและมีความพร้อมรับเงินทุนที่จะไหลเข้ามาอย่างเต็มที่ค่ะ
ผมว่าค่อนข้างน้อยนะก็คือถ้าเรื่องการเมืองในตัวใหญ่เนี่ยมันผ่อนคลายลงไปนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็น factor เรื่องเศรษฐกิจนะครับถามว่าเศรษฐกิจตอนนี้เรื่องอะไรน่ากลัวที่สุดเนี่ยก็มีเรื่องคือเงินเฟ้อนะครับเพราะเวลาเงินเฟ้อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดึงตัวดอกเบี้ยให้มีการปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นประเด็นความเสี่ยงที่ที่น่าจะชัดเจนที่สุดนะครับรองลงมาผมมองว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกซึ่งอาจจะไปลิงก์กับทางภาคทางยุโรปทางอเมริกานิดหนึ่งนะครับแต่ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับผมมองว่า key ถ้าเราไปกระตุ้น consumption ให้ดีขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ลดน้ำหนักเรื่องการส่งออกลงผมว่าตรงนี้น่าจะไปได้ดีแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าดูสัดส่วนการส่งออกบ้านเรานะตอนนี้เนี่ยเราพึ่ง อี ยู กับ ยู เอส เนี่ยน้อยลงนะครับสองงานนี้รวมกันเนี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาตรงนั้นแต่ว่ามีส่วนอื่นเข้ามาช่วยเนี่ยผมก็เลยคิดว่าไม่กังวลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเนี่ยผมดูไปที่ตัวเงินเฟ้อ
นอกจากนี้นะคะนายเทิดศักดิ์ยังมองว่าหุ้นกลุ่มที่น่าจะรับผลดีจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้แก่กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนื่องจากโครงการขนาดใหญ่ประมาณ สิบสาม โครงการจะต้องใช้เม็ดเงินเป็นจำนวนมากส่งผลให้มีความจำเป็นในการกู้ยืมเงินในประเทศจำนวนประมาณ หกแสนล้านบาทซึ่งช่วยหนุนอัตราการเติบโตของสินเชื่อและทำให้เกิดการลงทุนรอบใหม่ส่วนในกลุ่มพลังงานนั้นจะต้องรอจังหวะเนื่องจากเป็นกลุ่มที่เชื่อมโยงกับทิศทางราคาน้ำมันขณะที่กลุ่มที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือกลุ่มส่งออกและกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเพราะต้องเผชิญกับต้นทุนค่าแรงที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ